ปลาที่เราตกวันนี้ นี่ปลาช่อนครับ ตัวเล็กๆก็โคตรเถื่อนเลย เชฟนะเก่ง เอาจัดเลยนะเก่งไปเร็วๆนะเก่งครับผมตัวนี้นะเก่งตกได้นะเดี๋ยวเรามีเมนูแน่นอนครับนะเก่งสวยมากเลยครับ จัดไป กบยางหน้าวันนี้เอาเท็กซัสมาเล่นเด้อแม่จะแจกคนละตัว เอาเลือกเอาคนละตัว
ดีไอกู
ตัวไหนคนละตัว
ตัวนี้ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้มันไม่มีดองเบ็ดนะ นี่พริกกระเทียม โขลกมาแล้วจะเข้ามาใกล้ๆเลย ใส่ลงไป
ทำไมตัวนี้พอดีกับกระทะเลยครับ
แหมขิงว่ะขิงว่ะตัวนี้เป็นผมตกได้นะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ทอดกรอบราดพริก นะครับผมพริกผัดเปรี้ยวหวานเลย สวยเปล่าแล้วก็
น่ากินมากครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับไป ตกปลา มาทำอาหารกันมาดูกันว่าจะได้เปล่าไปเลยครับผมลุยไม่เสียเวลา Let's go กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BASFISHING อีกเช่นเคยครับผมมีนานาเขาขอเข้ามาเยอะเลย คือตกปลาได้ปลาแล้วต้อง ทำอาหารด้วย วันนี้ก็เลยมาจัดให้วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับน้องอีกเช่นเคยน้าเก่งครับน้าเก่ง สวัสดีครับน้าเก่งโอ้โหเจอกันอีก EP แล้ว วันนี้เราจะไปตกปลา ล่าปลา ปลาอะไรก็ได้วันนี้ขอให้ได้ เดี๋ยวต้องมีเมนูทำด้วยทำอาหารกันเราอ่ะ
แซ่บเลยวันเนี้ย
วันนี้แซ่บๆเลย
ถ้าได้นะถ้าได้ปลา
ถ้าได้นะถ้าได้ปลามันจะได้แซ่บเลย อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเนาะเซตเดิมเลยนี่ซัน spinning ครับผม spinning นี่เซตนี้ครับผม spinning เซตนี้นะเก่ง ของผมก็เหมือนเดิมครับเซตเทพตกปลาช่อนนี่ เซตเดิมเลย ไปตกปลา ขอให้ได้ปลาวันนี้เดี๋ยวไปทำเมนูนะทุกคน ได้ปลาเปล่าวันนี้ไม่รู้ แต่ก็ต้องลุ้นนะครับผม เนี่ยไม้ ข้างหลังเลย ไม้คลองกอบัวสวยๆนะ ไป ตกปลา มาทำอาหารกันมาดูกันว่าจะได้เปล่าไปเลยครับผมลุยไม่เสียเวลา Let's go
Okay, let's go.
อะไรนอนรอ
ต้องเล็ก
ใส่เลยนะเก่ง
เกรียนๆเนี่ย ได้สุดแล้ว
หลุดโอ้โหเย้ย โอ้โหแล้วเก่งโดนอีกแล้วครับผม โอ้โหเมื่อกี้ หลุดว่ะเมื่อกี้แม่งหลุดเลยว่ะ โอเคสวย แล้วเก่งโดนนะนบัสทำหลุดนะเมื่อกี้นี้ โอ้พิกซี่ เชฟนะเก่ง เอาจัดเลยนะเก่งไปเร็วๆนะเก่งครับผมตัวนี้นะเก่งตกได้นะเดี๋ยวเรามีเมนูแน่นอนครับนะเก่งสวยมากเลยครับ
รอแล้วตอนเย็น
จัดไป น้องชาย แต่พี่ขอ แต้มนะ เหี้ยปลา เถื่อนเลย ตัวเล็กๆก็เถื่อนเลย โอ้ย ไซส์จิ๋วก็ติดทุกคน เบ็ดนะอด โอ้ติดเต็มปากเลยทีนี้ นี่นะจบยาพิกซี่ กัดเต็มปากเลยตัวนี้ดูเกินไปปล่อย บอกหมายหน้าก่อน มีหมายบ่ อยู่ตรงไหน
อันที่ขึ้นไปเลยครับ
ปลาไหลบ่
หลายอยู่ครับ
ปลาไหลปะเนี่ย
ปลาโลนึงครับ
อยู่ไสครับ เดชเคยได้น่ะ
มีหมายเนี่ยแต่มันไกลครับ
ไปทางไหน
ไม้เขียว
อยู่ไส
อยู่ทางผมครับแต่มันอยู่ไกลไหมมันจะไปสอบใครครับ
ไกลแล้ว มีป่าบ่สาเพิ่นบ่หรือมัน
ผมบ่รู้สาครับแต่มันบ่มีคนอยู่นี่ครับ
หน้าเพิ่นบ่ <laughs> โอเคนะเก่ง
ผมไปซิอยู่ครับ
ตรงนี้ไม่มีปลาบ่ไม่มีมีไหมไม่มีใช่ไหม ปลากันได้แล้วบ่
บ่ได้ครับบ่มีครับ
ผมเคยได้อยู่
บ่มีอ่ะ โอ้ยตายแล้วเทียบปากเลยบ่มีอ่ะ
ลองมันยัง
เอาโทรศัพท์มากดให้เบิ่ง
โอ้
ลืมโทรศัพท์
เฮีย
เสิร์ชภาษาอังกฤษ BASFISHING เด้อ
ครับ
YouTube
หน้ามาแสบ
โอ้ยหน้ามาแตะพุ่นทาบอหนองคายพุ่นครับ
อ๋อ
มาไก่เนี่ยพี่กบอย่างเหรอครับ
ก็
กบยางหน้าบ่มีเอาเท็กซัสไปเล่นเด้อเพื่อที่แจกคนละตัว
ครับ
เอาเลือกเอาคนละตัว
เอาอะไรไหมเอามาทีนี้มาแนะนำตัวนี้ ตัวนี้
นี่
มาเลือกเอา
ขอบคุณครับตัวนี้
เลือกเอาคนละตัว
ตัวนี้ ขอบคุณครับ
ครับบายมัน
โอ้ยกันโหสาวกผู้ชายดูพี่แล้วไป
เออให้มา
โอ้เพลงลืมเลย
โอเคได้มันเดินหน้าไปก่อน ครับ ครับช่อง BASFISHING เด้อ ภาษาอังกฤษ แต่ทุกคนแจกเหยื่อให้เจ้าถิ่น พอดีสายช็อคขาดนะกำลังต่ออยู่มีน้องๆเข้ามา ถามเนาะนะกดให้ นี่ช่องหน้าเนาะ
อ๋อ
นี่เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นช่องน้าไหมเนี่ยทุกคนกดติดตามให้น้าหน่อย
เห็นครับ ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปรอดูเลยพรุ่งนี้ตอนเย็นน้าจะลงคลิป
ครับครับ
แลกกับแลกหมายนะชี้หมายนะไปนู่นใช่ไหม
ครับขี่ไปตรงถนนใหญ่แล้วขี่ไปเรื่อยๆตรง ที่จะมีวัว
โอเคเดี๋ยวน้าไปตำนะให้ รอดูคลิปได้เลย ขอบคุณมาก
น้าทำไมใช้สายช่องขา
มันน้าไม่ได้เปลี่ยนสายมันเก่าแล้ว
เฮ้ยไอ้บูดับรถก่อน ไป น้าใช้หลอกอะไรครับ
ใช้ลอกไดว่าครับ
ไดว่า
<laughs> ปอไหนละ
ป.5
โอ้ป.5ละ มีแฟนยัง
ยัง
มาไอ้หนุ่ม ตกเท็กซัสเป็นไหม
ตกยังเดี๋ยวไปฟู ไม่รู้
มันเป็นตะกั่วหัวจิกแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
ตีใต้น้ำนี่ตกตามคลองแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่อยๆกอค่อยๆกอ เอาให้เลือกเอาตัวคนละตัว
เอาตัวไหนดีไปฟู
ตัวไหนคนละตัว
เอาตัวนี้ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้มันไม่มีดองเบ็ดนะ เกาะใจ ใช้กิฟแล้วก็ตีใต้น้ำค่อยๆลากปลาช่อนมาชอบ
ครับ
โอเคครับ ครับ ไปเดี๋ยวน้าจะไปต่อละ
ครับ
เฮ้ย ปลาไม่ได้เสียเหยื่อไปละ <laughs> ปลาไม่ได้เสียเหยื่ออีกแล้ว อ่ะทุกคนเนี่ยย้าย ไปหน่อย มหากรรมวันแจกเหยื่อ
มารอบไหนก็โดนรอบนั้นเลย
แม่งไถกูตลอดเลยเด็กพวกนี้ โอเคไปลุยต่อนะเก่ง โอเคหมดเวลาแล้วครับผมผลประกอบการกี่ตัวครับน้องเก่ง
สองตัวครับ
2 ตัวเก่งได้ตกได้กี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
ใหญ่เปล่า
ใหญ่ใหญ่ของพี่บาสเดี๋ยว
เจ็ด ใหญ่ว่ะไม่ยอมน้องวันนี้น้องหมานจริงผมวัดตัววัดปลาเนี่ยหลุดเป็นว่าเล่นเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมแต่เรายังมีปลาไปทำเมนูนะวันนี้ ทำอะไรดีเมนู
เดี๋ยวต้องคิดอีกทีครับ
เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน จะทำอะไร แต่วันนี้รอดแห้วแล้วมีปลาไปทำเมนูตามที่นาๆต้องการแล้ววันนี้ ไป เจอกันที่บ้านครับผมเดี๋ยวขอมูฟก่อน Let's go.
ในยูทูบ
เดี๋ยวเราไปกดติดตามนี้
นี่พริกกระเทียมครับผมโขกเลย
เอาหัวโกรธครับไม่ใช่เอา
ทำน้ำซอส ราดพริก โอเคนี่วัตถุดิบปลาที่เราตกวันนี้ นี่ปลาช่อนครับ สองตัวสวยๆบ้าง สวยๆเลยเดี๋ยวไปทอด เห็นเปล่า มะเขือเทศพริกกระเทียมที่ตำนะโขกแล้ว จะมีมะขามเปียกมะขามเปียกมาอยู่
เนี่ยครับเดี๋ยว
มะขามเปียกแช่น้ำเนาะ เดี๋ยวไปทำน้ำซอสกัน โอเค น้ำมันพืช ใส่ลงไปเลยทอดปลาเรา ปลาสองตัวนะวันนี้นะ ใช่ไหมนี่ปลาที่ตกได้วันนี้นะครับ นี่สองตัวนะ บ้างสวยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทอดกัน เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวนี้ใครตกได้
นักเก่งครับ
เช <laughs> มันน่าเก่งหมานจัดเลย มา นะปลาเริ่มสุกแล้วก็พลิกปลานะครับผมกลับด้านปลา นี่ ครับเราจะทอดปลาช่อนให้มันกรอบๆนะครับผม กรอบเลยเราทำปลาแล้วพลิกกันตอนนี้ ไปต่อที่ได้นะเดี๋ยวเราไปเสด็จน้ำมันก่อนนะครับผม เสด็จน้ำมันก่อน นี่ ใส่คนด้วย นี่พริกกระเทียม โขลกไว้แล้ว จะเข้ามาใกล้ๆเลย ใส่ลงไป เจียวพริกกระเทียม เจียวพริกกระเทียมให้หอม เสร็จแล้วนี่มะเขือเทศ ใส่ลงไป ผัดมะเขือเทศนะครับผม ผัดให้มันละลายเลยนะครับผม เติมน้ำเปล่า1 ชาม ผงปรุงรส ผงปรุงรส ใส่ไป อีกสูตรหนึ่งใส่ไปผงปรุงรสนะใส่ไป ชูก้าแปลว่าอะไรตะกล้อง
น้ำตาล
เชฟใส่ไป เปรี้ยวๆหวานๆนะนัวๆใส่ไปเยอะเลยน้ำตาลจะได้อร่อยๆ โอเค โอ้ยอะไรซอสนะ ซอสฝาเขียว ใส่ไปเลยไม่ได้ก็น้ำมันหอยนะทุกคน ใส่ไปเลยครับผม พอแค่นี้พอ โอเค นะ เคี่ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม โอเคน้ำซอสเราได้แล้วทุกคนตามมาตากล้อง นี่ปลาที่เราได้นะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเลยเราจะเป็น นี่น้ำซอสเราเดี๋ยวถ้าเราทำได้นะ ราดลงไปในตัวปลาเลยนี่ ตกแต่งด้วยผัก มาทีนี้ถ่ายคนดิ เสร็จแล้วปลาช่อน ทอดกรอบราดพริก นะครับผมพริกผัดเปรี้ยวหวานเลย สวยเปล่าตากล้อง
น่ากินมากครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปครับ ปลาช่อนราดพริกนะครับทอดกรอบๆเสร็จแล้วครับ นี่อร่อยอร่อยเลย
นะครับ
เป็นไง
รสชาติอร่อยไหม
อร่อย แซ่บมาก
อืม
อร่อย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  คุ้มค่าการอาหาร หวานเจี๊ยบ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับผม ขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปครั้งต่อไปส่วนวันนี้เราขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับอร่อยมาก